สวัสดีครับ ให้โค้ชแนะนำตัวแล้วก็ประวัติผลงานหน่อยครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับก็ผมนะครับก็ อ่าชื่อนะครับที่ลือศักดิ์รอดนะครับที่เขาเรียกว่าโค้ชนินนะครับซึ่งเป็นโค้ช กรีฑาของจังหวัดสงขลาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาทำกีฬาขาไถครับผม
ครับแล้วก็มีประวัติแล้วก็เออมีผลงานอะไรบ้างครับ ผลงานเกี่ยวกับกีฬาแล้วก็ขาไถ
ผลงาน ด้าน ครับผมสำหรับผลงานด้านการกรีฑาก็เด็ก อ่าสามารถพัฒนาเข้าไปสู่ระดับประเทศได้นะครับเด็กตัวแทนของจังหวัดของระดับภาคแล้วก็ไประดับประเทศนะครับส่วนกีฬาขาไถตอนนี้ก็เป็นกีฬาที่ อ่าบูมหรือว่าเป็นกีฬาที่ เริ่มใหม่แต่มีคนเล่นเริ่มมากขึ้นนะครับส่วน อ่าผลงานนะครับก็เด็กไปแข่งที่มาเลเซียได้แชมป์มานะครับแล้วก็ไปแข่งอ่าภายในประเทศนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะไปแข่งกับอ่า ชิงถ้วยพระราชทานที่สมุทรปราการครับผม
ครับโค้ชทำกีฬาขาไถมาแล้วกี่ปีครับ
ตอนนี้กีฬาขาไถนะครับผมก็เริ่มทำมาประมาณปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆที่ที่ได้เริ่มทำมาตรงนี้
ครับเนื้อในแต่ละวันโค้ชมีการซ้อมนักกีฬายังไงบ้างครับ
โปรแกรมในการฝึกซ้อมนะครับสำหรับโปรแกรมในการฝึกซ้อมของแต่ละวันเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะตั้งโปรแกรม แต่ละสัปดาห์ใกล้กับแข่งขันหรือ อ่า ฝึกซ้อมโดยไม่มีการแข่งขันนะครับซึ่งถ้าการแข่งขันตอนนี้ผมได้ซ้อมอยู่ก็คือสี่วันนะครับสี่วันเนี่ยก็คือซ้อมสองวันพักสองวันนะครับแล้วก็พักต่อไปอีกนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือเราพัฒนานะครับ กล้ามเนื้อของเด็กก่อนนะครับแล้วก็ใส่ความเร็วขึ้นไปนะครับ
อ่าการซ้อมของทีมหนึ่งสัปดาห์มีวันหยุด ประมาณไหนบ้างครับแบบสองวันซ้อมทีหรือว่าแบบ ประมาณไหนบ้าง
คือการหยุดเนี่ยนะครับเราดูโปรแกรมการแข่งขันด้วยหากมีโปรแกรมหรือแมตช์การแข่งขันนะครับเราก็จะหยุดน้อยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีโปรแกรมเลยเนี่ยนะครับเราก็จะหยุดปริมาณมากขึ้นสามวันสี่วันนะครับในการตรงเนี้ยในการซ้อมขาไถตรงเนี้ยมันเป็นการพัฒนาของกล้ามเนื้อของเด็กถ้าเราไปอัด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 อย่างเดียวมันก็ ไม่เป็นการพัฒนาครับผม
อ่า ในหนึ่งวันในการซ้อมเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยครับซ้อมกี่กี่ชั่วโมงต่อวันครับ
สำหรับโปรแกรมในการฝึกซ้อมนะครับในแต่ละวันนะครับเราจะเริ่ม อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์นะครับถึง ยี่สิบนาฬิกาแต่ถ้ามีเด็กปริมาณมาเยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะขึ้นเวลาขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งเวลาตรงเนี้ยนะครับเต็มที่แล้วนะครับก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ครับผม
แล้วก็โค้ชมีการจัดโปรแกรมการฝึกซ้อมรูปแบบไหนบ้างครับ
รูปแบบในการฝึกซ้อมนะครับโปรแกรมในการฝึกซ้อมเนี่ยใช้ระบบการ ของกรีฑานะครับซึ่งการเล่น basic การ drill การเล่นทักษะนะครับซึ่งเอาระบบของกรีฑามาใช้แล้วก็มาเสริมกับจักรยานขาไถนะครับเช่นการถีบทรงการ อ ออกตัวไปด้านหน้าการใช้แรง speed แบบนี้ครับ
ครับ แล้วก็วิธีการดูแลน้องๆในทีมอะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการดูแล
ตอนนี้นะครับในทีมของเราเนี่ยซึ่งมีโค้ชประมาณห้าคนนะครับซึ่งมาช่วยกันดูแลนะครับเด็กๆทุกคนนะครับที่เริ่มที่จะเข้ามาใหม่บ้างหรือพัฒนาสู่ความเป็นเลิศบ้างนะครับการดูแลก็ช่วยกันดูแลนะครับแบ่งหน้าที่กันนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับว่าใครรับผิดชอบในด้านไหนนะครับ วันนี้ทำกิจกรรมอะไรนะครับแล้วแบ่งหน้าที่กันนะครับ ครับผม
ครับ แล้วก็ในการที่น้องๆซ้อมเนี่ย น้องๆมี แบบหมดไฟไม่อยากซ้อมอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ถามว่ากีฬาทุกชนิดกีฬาครับมันจะมีจุดหนึ่งจุดก็คือบางครั้งเนี่ยเด็กก็คือเด็กนะครับบางครั้งเนี่ยเขาไม่อยากที่จะซ้อมนะครับมันก็เลยมีเด็กที่ ไม่อยากที่จะเล่นแต่เราก็ต้องหาวิธีการนะครับดึงดูดเขามานะครับเพื่อที่จะเล่นกีฬาขาไถตรงเนี้ยนะครับเพื่อที่จะเล่นขาไถเพื่อที่จะพัฒนาไม่ต้องสู่ความเป็นเลิศก็ได้นะครับแต่พัฒนาให้เขาเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกายโรคภัยไข้เจ็บนะครับสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะครับนะโอเคครับ
ครับ แล้วก็โค้ชมีการประเมินความสามารถของน้องๆยังไงบ้างครับ
ลักษณะในการประเมินความสามารถเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเป็นอ่า เลเวลนะครับซึ่งในการแบ่งเนี่ยเราสามารถที่จะพอสักพักหนึ่งสองเดือนสามเดือนที่เด็กเข้ามาฝึกซ้อมเนี่ยเราสามารถดูการพัฒนาของเด็กเช่นเด็กไถเร็วขึ้นเด็กวิ่งได้เร็วขึ้นเราก็จะพัฒนาเด็กไปอีกขั้นหนึ่งส่วนอีกขั้นหนึ่งเราก็จะ ให้เด็กเนี่ยนะครับถ้ายังไม่พัฒนาเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแลเด็กเพื่อที่จะให้การพัฒนาเพิ่มขึ้นไปครับ
แล้วก็โค้ชคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้น้องๆประสบความสำเร็จและพัฒนาไปได้ไกลครับ
สิ่งที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้เราไม่ได้หวังว่าเด็กไปติดรางวัลมา ขนาดไหนหรือว่ายังไงแต่สิ่งความสำเร็จก็คือเด็กได้พัฒนาทางด้านร่างกายและก็จิตใจนะครับห่างไกลโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ หาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับตอนเย็นๆได้มาออกกำลังกายมาร่วมกับเพื่อนๆนะครับได้เข้ามาอยู่เป็นกลุ่มนะครับซึ่งเด็กจะได้เล่นกันในรูปแบบของเด็กนะครับแล้วก็เขาจะพัฒนาทางด้านสมองอะไรต่างๆขึ้นไปนะครับในส่วนรางวัลที่จะได้มานั้นคืออีกส่วนหนึ่งเวลาที่จะไปแข่งขันแต่เราก็ไม่ได้เน้นถึงกับเอารางวัลสูงสุดขึ้นมาครับผม
ครับแล้วว่าโค้ชมีการจัดการกับนักกีฬาที่นักนักกีฬาที่ปัญหามีปัญหา ในการพัฒนาหรือไม่ครับ แบบน้องๆมีปัญหาในการพัฒนาโค้ชมีการจัดการยังไงบ้างครับ
อ่าต้องในการแก้ไขปัญหาที่เด็กที่ไม่พัฒนาเนี่ยเราก็ต้องพยายามนะครับพยายามเอาเด็กนะครับมา พูดมาคุยมาสอนนะครับแล้วก็ให้หัดเล่นไปกับเพื่อนนะครับให้หัดเล่นไปกับเพื่อนสักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะเข้าเข้าระบบต่างๆนะครับก็คือเอาเด็กเนี่ยมากล่อมนะครับแล้วก็ดูว่าเขามีพฤติกรรมในการที่จะเล่นขาไถ ไปอีกต่อไหมนะครับแต่ถ้าเด็กไม่อยากเล่นเนี่ยเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับ ครับผม
ครับ แล้วก็ผู้ปกครองมี ส่วนมากน้อยแค่ไหนครับ ในการพัฒ ผู้ปกครองมีส่วนมากน้อยแค่ไหนขนาดไหนครับ ในการฝึกซ้อมของน้องๆครับ
ผู้ปกครองนะครับคือเป็นจุดหลักเลยนะครับในการฝึกซ้อมน้องๆเนี่ยเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยเป็นจุดเหตุที่ต้องนำน้องๆมานะครับแล้วก็การ ให้น้องๆเนี่ยนะครับ มี เขาเรียกว่า ความคิดนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับซึ่งผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นคนที่ถ่ายทอดนะครับได้ดีที่สุดมาบอกโค้ชว่าเออวันนี้ลูกสภาพร่างกายเป็นอย่างไรนะครับเขาเหนื่อยมาจากการเรียนหรือไม่นะครับหรือว่าเขา มีปัญหาด้านด้านการป่วยนะครับผู้ปกครองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการดูแล ลูกของตัวของท่านเองนะครับแล้วก็ได้มาพัฒนาให้กับโค้ชครับผม
ครับถ้าว่าไม่มีผู้ปกครองน้องๆก็ไม่สามารถมาได้นะครับ
อ่าใช่ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยบ้านก็อยู่ไกลนะครับแล้วก็กลับทุ่มสองทุ่มเนี่ยส่วนมากเด็กกลุ่มนี้นะครับเขาจะเลิกเรียนแล้วมาเลยนะครับซึ่งผู้ปกครองจะไปรับที่โรงเรียนนะครับรับที่โรงเรียนเสร็จแล้วแล้วก็พามาที่สนามเลยครับ
ครับ แล้วก็สภาพร่างกายและสภาพจิตใจของน้องๆส่วนใหญ่ในทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้สภาพร่างกายของน้องๆในทีมนะครับส่วนใหญ่ก็พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับเพราะเขามีความสุขในการเล่นได้การมาไถนะครับ เขาอยู่เป็นกลุ่มกันนะครับเขาได้เล่นร่วมกันได้เฮฮาร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเหมือนบางครั้งเนี่ยเราก็มีบางสัปดาห์นะครับเดือนละครั้งสองครั้งที่พาเด็กๆไป ทัศนศึกษาเช่นการไปเล่นน้ำทะเลหรือการไปผ่อนคลายอะไรแบบนี้ครับผม
อ่าแล้วก็ปัญหาในการฝึกซ้อมมีปัญหาและอุปสรรคยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ปัญหาในการฝึกซ้อมนะครับ ของกีฬาขาไถของเราเนี่ยครับปัญหาหลักๆเลยก็คือสนาม นะครับซึ่งสนามในการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับเราจะไม่มีสนามนอกจากว่าผู้ใหญ่นะครับ ให้ความอนุเคราะห์นะครับในการมาฝึกซ้อมตอนเย็นๆให้เด็กเข้ามารวมกลุ่มนะครับซึ่งเวลาฝนตก อะไรต่างๆนะครับมันจะมีปัญหาเพราะเด็กจะไม่ได้ซ้อมนะครับซึ่งถ้าเด็กมีแมตช์การแข่งขันเนี่ยไม่ได้ซ้อมเด็กก็ไม่ได้พัฒนาเป็นอย่างต่อเนื่องครับผม
อ่าแล้วก็คำถามสุดท้ายครับจิตวิทยามีส่วนสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับกับกีฬาจักรยานขาไถครับ
จิตวิทยามากเลยครับการใช้จิตวิทยาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดสำหรับน้องๆนะครับเล็กๆนะครับขาไถเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ย น้องๆแต่ละวันที่มาเนี่ยน้องๆเราจะไม่รู้เลยว่าสภาพของน้องๆเนี่ยนะครับวันนี้น้องงอแงหรือไม่เพราะเด็กสามขวบสี่ขวบห้าขวบเนี่ยเขาก็เด็ก ขั้นพื้นฐานนะครับเด็กที่ยังไม่ได้โตนะครับแต่เราก็ต้องใช้จิตวิทยาบางคนมาปั๊บร้องไม่อยากลงที่สนามไม่อยากลงแข่งหรือไม่อยากลงเล่นใดๆต่างๆ โค้ชต้องใช้จิตวิทยาเช่นการกล่อมเออวันนี้นะไปเดี๋ยวซ้อมเสร็จได้ไปเที่ยวได้ไปห้างได้ไปเซเว่นนั่นคือการใช้จิตวิทยาของโค้ชนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญมากในการดูแลเด็กในกลุ่มจักรยานขาไถหรือเขาเรียกอีกอย่างว่า Balance Bike ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ